ในช่วงท้ายๆแบบนี้จะพาคุณผู้ชมมาชมศิลปะและความงดงามของประเทศเนปาลกันบ้างนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณพัชชานิลังโสพาคุณผู้ชมไปตามรอยพระพุทธเจ้านะคะกับเรื่องของการไปสร้างสังเวชนียสถานที่สำคัญในการบูรณะที่ประเทศเนปาลนะคะของทางด้านคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูกันว่าที่ประเทศเนปาลเองก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่ แล้วก็บ่งบอกถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนานด้วยนะคะ ส่วนชาวเนปาลที่อาศัยใกล้กับสถานที่อันเก่าแก่ก็ยังคงใช้ประโยชน์จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา โดยเฉพาะการใช้น้ำที่ไหลลงมาจากเทือกเขาอันศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาเชื่อก็คือเทือกเขาหิมาลัย จะเป็นอย่างไรนะคะ ไปติดตามได้จากรายงานพิเศษของคุณพัชชานิลังโสกันค่ะ
ประเทศเนปาลเป็นดินแดนที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงของเทือกเขาหิมาลัย ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศถึงร้อยละเก้าสิบนับถือศาสนาฮินดู ร้อยละแปดนับถือศาสนาพุทธ และที่เหลืออีกร้อยละสองนับถือศาสนาอื่นๆ ในอดีตเนปาลมีการปกครองด้วยพระมหากษัตริย์ จนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเกิดขึ้น แต่สถาปัตยกรรมที่เก่าแก่ในอดีตยังคงอยู่ และกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเนปาล เช่นที่เมืองปาทันแห่งนี้ ปาทันเป็นเมืองโบราณอีกแห่งหนึ่งของเนปาลนะคะ ที่มีสถาปัตยกรรม สมัยกษัตริย์ราชวงศ์มัลละที่ สิบหกถึงสิบแปด ที่นี่นอกจากยังคงความงดงามอยู่แล้ว ยังบ่งบอกถึงประวัติศาสตร์ในอดีตได้เป็นอย่างดีค่ะ เมืองปาทันซึ่งเป็นเมืองยุคต้นของเนปาล ตั้งอยู่เหนือแม่น้ำบักมาติปาทัน หรือลาลิตปุระของประเทศ ซึ่งมีประวัติอันยาวนาน ภายในบริเวณดังกล่าว มีจัตุรัสปาทัน ดูบาสแควร์ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองที่เต็มไปด้วยโบราณสถานมากมาย เป็นสถาปัตยกรรมหินที่สำคัญที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกอีกแห่งหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีวัดทอง วัดในพระพุทธศาสนา ซึ่งมีหลังคาทำด้วยแผ่นทองเป็นเส้นยาวลงมาจดถึงพื้นดิน ซึ่งตามความเชื่อของชาวเนปาลเชื่อว่าเป็นเส้นทางที่เดินสู่สวงสวรรค์ เมืองพัตตาปุระ บัตตาปู เป็นอีกเมืองหนึ่งที่มีความหมายว่าเมืองแห่งผู้คนที่ภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้า และเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในหุบเขากาฐมาณฑุ มีพระราชวัง ห้าสิบห้า พระแกล หรือประตูทองคำ ที่ได้ชื่อว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามที่สุดของสถาปัตยกรรมเนปาล สมัยศตวรรษที่ สิบแปด ประตูทองนั้นเป็นสถานที่ที่ชาวเนปาลมีความเชื่อว่าในทุกปีจะต้องเดินทางมาที่นี่เพื่อล้างบาปกับเทพเจ้าเพอร์เพนรา นอกจากนี้ยังมีการนำแพะมาใช้บูชายัญกับเทพเจ้าที่นับถืออยู่จนถึงปัจจุบัน และในเมืองแห่งนี้ยังมีสระสรงน้ำของราชวงศ์มัลละ ซึ่งปัจจุบันชาวบ้านยังคงใช้ประโยชน์จากบ่อน้ำแห่งนี้ รวมไปถึงบ่อน้ำที่มีลักษณะเดียวกันอีกกว่า สามร้อย แห่งทั่วเมือง เพื่อนำน้ำที่ไหลมาจากเทือกเขาหิมาลัยไปใช้ในชีวิตประจำวัน ณัฐพลทองพุทธถ่ายภาพ พัชชานิลังโส TNN ยี่สิบสี่ รายงานจากประเทศเนปาล